ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ศรัทธาทานังอนุโมทามิ ขออนุโมทนาสาธุการกับศรัทธายิ่งใหญ่ กับ มหาเศรษฐีคู่บุญพระพุทธศาสนา บริษัท เนเจอร์กิฟ ด็อกเตอร์กฤษดา ด็อกเตอร์ทัศนีจางใจมน สอง มหาเศรษฐีคู่บารมีดังกล่าวแล้ว อนาถบิณฑิกะเศรษฐี และนางวิสาขาเป็นเช่นใด ท่านกฤษดาก็เป็นเช่นนั้น อุปถัมภ์แก้วเมืองเลย ด้วยความที่ ตรงไหนก็ตามแต่ที่เป็นเกี่ยวเรื่องสถาปนิก วิศวะถ้าจะมองออก ทำยังไงใจสวย ทำให้ทำยังไงให้ดูดี มองไกล หลวงปู่น่าจะอยู่ตรงทิศนี้ มองคาใดก็สวย ปฏิบัติคาใดก็ เย็นสบาย ท่านด็อกเตอร์กฤษดาน่าจะคิดเช่นนั้น ท่านเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพหนึ่ง สร้างวิหารหลวงปู่แก้ว สร้างวิหารแก้วถวายหลวงปู่สด สวยงามมากเลย เหมือนแก้วเจรไน ปูด้วยหินอ่อน เรียกว่าหินอ่อนหยกเหมือนปุยนุ่น มองเข้าไปเหมือนปุยนุ่น มีหลวงปู่ลอยอยู่ ใครไปนั่งสมาธิลมเย็นเย็นสบายสบาย พัดมาจากยอดเขา ฝั่งขโน้น เป็นยอดเขาเช่นเดียว ลมพัดมาเย็นสบาย ท่านดอกเตอร์กฤษดาท่านบอกโอ้โหเย็นจริงๆเลย พอนั่งสมาธิตามแบบฉบับหลวงพ่อ เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรงๆ ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จดหัวแม่มือของ มือข้างซ้าย เอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย สัมมาอรหัง สัมมาละหัง สัมมาละหัง เอาความรู้สึกไว้ที่ศูนย์กลางกาย สติอยู่ที่นั่น ภาวนาสัมมาละหัง สัมมาละหัง สัมมาละหัง จะเย็น นิ่งเบาสบาย ท่านดอกเตอร์กฤษดาทำเช่นนี้เป็นประจำ ทำธุรกิจ ด้วยการขาย กาแฟนะ ง่าย ครบ จบในซองเดียว ไม่ต้องไปหาน้ำตาล ไม่ต้องไปหากาแฟ ไม่ต้องไปหาเครื่องปรุงเยอะแยะ ฉีกซองแล้วก็น้ำร้อนใส่พอดีพอดี รสกลมกล่อมง่ายครบจบในซองเดียว เนเจอร์กิฟ ขอให้บริษัทเนเจอร์กิฟ ทำงานเพื่อการพระศาสนา ท่านใช้วันละร้อยบาทเท่านั้น ไม่เกินนี้ กำไร เท่าไหร่ก็ฝากไว้ในพุทธศาสนาเสมอ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง ขอให้รวยตลอดกาลเป็นนิจนะ